ช้าครับเนี่ย
เอ้าช้าเหรอ
ซ่าอะไรครับช้ามาก
โอ้ เอางี้ถ้าเกิดน็อกไม่ได้นี่เป็นเรื่องไหมเพราะยกสี่เนี่ย
แต่แต่ก็ก็เริ่มต่อยท้องอะไรเขายุบอาวุธมันหนักนะครับแต่ว่ามันมันออกช้าไม่รู้คิดอะไร
ก่อน เออ ออกช้า
มวยไม่ค่อยมีสมอง
เหรอ เอาคิดอะไรอยู่ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
เบื่อ
รอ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 บวกครับ
รอบวกรอบวกเขาน้องบอกรอบวกเนี่ย
รอบวกอะไรของมึงกูละหายหายใจไม่ทั่วท้องเลยมันจะบวกไงครับ
ยก กว่า กว่ากว่าจะบวกได้นี่รู้ไหมว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าน็อกไม่ได้นี่เป็นเรื่องนะเพราะว่ารับเยอะนะยกสี่รับเยอะนะ
ซ่าอะไรต่อยมวย ช้า ครับแล้วก็เหมือนในมือกันด้วยราคาตลาดกัน
ราคามันลดลงมาแล้วรองออสก็เสียวเหมือนกันอ่ะรู้เปล่าโอ
แต่ก็ว่ามันก็โดน้ต่อยท้องอาวุธหนักแต่ไม่แต่ช้าสมองมันช้า
อ่า เหรอต้องมีอะไรไปอะไรต้องมีอะไรไปปรับปรุงแก้ไขไหมอ่ะ
ช้ามันต้องออกให้เร็วกว่านี้หน่อยอาวุธหนักแล้วก็คิดช้าสมองมันนะครับ
ต้องต้องเร็วอ่า เอางวดหน้านี่น้องเขาบอกว่าอยากจะไปอยากจะไปแก้มือกับมาวินอยู่ไอ้วันแชมเปี้ยนชิพอ่ะ
ก็ได้ครับอาวุธหนักแต่แต่มันจะช้าหน่อยจะช้า
ได้ไหม ช้าเหรอ
เอาอาวุธช้าเกินครับ
โอ้
ครับ
เหรอ
อาวุธหนักมากแต่ว่ามัน
อาวุธหนัก
ช้าครับช้ากว่าจะไปถึงเขากว่าจะคิดได้
ช้า โอ้โอ
คิดเร็วทำเร็วเนาะ
้
เออมันต้องคิดเร็วทำเร็วมันมันลูกไอ้แว่นนะ
อ๋อต้องคิดกัน เออเออเออคุณไอ้ไอ้พันเอกพันโทนะ
โอ้ย ครับอุ้ยไป
เอาเอาขอบคุณขอบคุณพี่มาฉลองหน่อยเอา
ครับครับ
เอาขอบคุณพี่มาฉลองหน่อย
ขอบคุณพี่หลวงครับ
เออ
อ่ะ
ที่ดูแลผม
สวัสดีครับยัง
เออ
ให้กำลังใจผม